สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็เดี๋ยว อี พี นี้นะครับ กล่องที่ผมจะแกะเลยก็คือ เป็นกล่องนี้ครับ นี่ เป็นน้องมิคุนะครับ ในงานจับฉลากชุดชิโรมุคุนะครับ ก็บอกเลยว่าเป็นชุดที่ยอดฮิตมากๆ ในช่วงที่ผมไปญี่ปุ่นไปโตเกียวรอบที่แล้วเนี่ย ไปตะลุยหางานชุดนี้นะครับ ทั่วอากิฮาบาระเนี่ยแทบไม่มีร้านของเล่นหรือร้านจับฉลาก ร้านไหนเนี่ยมีของเหลืออยู่เลยนะครับ อาจจะมีบ้างแต่ว่าจะเป็นพวกรางวัลเล็กๆ ก็คืองาน figure เนี่ยออกไปหมดแล้ว นะบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งชุดที่ หายากมากๆครับ และสุดท้ายเองก็คือผมก็เลยตัดสินใจซื้อร้านที่เขาเนี่ย มีขายแบบโดยไม่ต้องจับมาเลยนะครับ ก็คือนี่เลย ก็ตัดสินใจซื้อมาเลย จบๆนะครับ โอเค ก็คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุดที่เรียกว่าเป็น the best ของงานจับฉลากเจ้าสาวผมเป็นแฝดห้าก็ว่าได้ มาเดี๋ยวผมก็จะเริ่มแกะกันเลย เอาจริงๆก็คือเพิ่งจะมี เพิ่งจะเริ่มมีเวลาแกะนะ ได้มาเนี่ยสองเดือนละ หลังจากไปรอบก่อนนะครับ เพิ่งจะมีเวลาแกะ ก็เราก็มาแกะเริ่มต้นจากน้องมิคุกันเลยครับ มีบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงเริ่มจากน้องมิคุก่อน ทำไมไม่เรียงลำดับตามพี่น้อง ทำไมไม่แกะ คนที่เป็นเมนหลักที่เราชอบก่อนอะไรเงี้ย ก็อยากจะบอกว่า ผมอ่ะอยากจะพาน้องมิคุเนี่ยไป ไปญี่ปุ่นด้วยในรอบรอบนี้ เพราะว่าจะพาไปเที่ยว ย่าน ปราสาท นะครับ ย่านที่เป็นวัฒนธรรมญี่ปุ่นเป็นเมืองเก่าอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าธีมน้องเนี่ยได้ และที่อยากพามิคุไปเพราะว่า เอาจริงๆอะผมเห็นงานจริงแล้วผมว่าสวยมาก แต่ว่ากลับมี มีหลายคนนะครับ แฟนๆหลายคนเนี่ยไม่ได้ระบุว่าว่าคนไหนนะครับ มีแฟนๆหลายคนเนี่ยที่ พูดเป็นเสียงเดียวว่าแบบงานงานเนี่ยมิคุคือทำไม่สวย แต่ว่าผมเห็นงานจริงเนี่ยหรือคนที่เขาซื้อหรือคนที่เขาสะสมจริงเนี่ยไม่เห็นเขาพูดอะไรเลยนะครับ เขาก็บอกว่าสวยดี ซึ่งผมเห็นแล้วผมก็เลยรู้สึกว่า เออถ้าคุณบอกไม่สวยเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปถ่ายรูปให้ดูนะครับ ว่างานจริงเนี่ยน้องสวยขนาดไหน
もしもし ฮะ อะไรนะ มีคนบอกว่ามิคุงานชิโรมุกุไม่สวยงั้นเหรอ ผมไม่รู้หรอกนะว่า บ้านของคุณพูดอยู่ไหน แต่ผมจะตามหาคุณ และผมจะ
โอเคครับ มา เราก็เอาน้องออกจากกล่องกันเลยครับ สำหรับงานจับฉลากชุดนี้นะครับก็เขาจะจับฉลากกันนะครับ ตั้งแต่เมื่อเดือน สิบเอ็ด วันที่หกนะครับวางจำหน่ายวันแรกวันที่หก แต่ช่วงที่ผม บินไปเนี่ยก็คือขนาดว่าไปไปช่วงที่เพิ่งจะเริ่มจับฉลาก ได้แค่วันเดียวเองนะแต่ของแทบจะหมดเกือบหมดแล้วอะ
ว่า
ดูนะคุณผู้ชม figure
มีร้านนี้ที่มีจับฉลากแต่
จับฉลากแฝดห้า figure หมดเหมือนเดิมนี่
หมดค่ะ
อ๋อ งาน figure หมดเกลี้ยง
หมด
หมดเกลี้ยงแม้กระทั่งชุดชุดนี้ออกมาก็หมดเหมือนกันสองเซตที่แล้ว
ไปแล้วหมดแล้ว
อืมมาครับน้องออกมาแล้วนี่ สวยมากคือสีขาวชุดชิโรมุกุเนี่ยให้ความสะอาดบริสุทธิ์นะครับ ถึงเรื่องของด้านความบริสุทธิ์ของจิตใจของน้องด้วย แล้วก็ชุดที่แบบขาวสะอาดบริสุทธิ์ด้วย บอกเลยว่าไม่แปลกใจเลยที่ทำไมตัวนี้เป็นชุดนี้เป็นชุดที่เป็นตัวท็อปของงานจับฉลากที่ผ่านมาเลยก็ก่อนหน้านี้งานจับฉลากเนี่ยชุดเจ้าสาวเป็นแฝดห้าเนี่ยออกมาชุดนี้ figure เป็นเซตชุดที่ห้าแล้วนะ แต่ก็เรียกว่าเป็นชุดที่ยกให้เป็น the best ครับ มาครับเราก็จะมาแกะกันเลยคุณผู้ชม หนักพอสมควรเลยนะเพราะว่าชุดน้องหนัก นี่ครับก็เริ่มต้นจากฐานก่อน ฐานก็เขาจะเป็นสีแดงมาให้นะครับทุกทุกคนก็จะเป็นสีแดงหมด เพื่อให้เวลาตั้งโชว์เนี่ยตัดกับชุดขาวแล้วก็บวกก็เป็นธีมของชุดด้วยเพราะว่าธีมของชุดชิโรมุกุเนี่ย ก็คือจะเป็นสีขาวบริสุทธิ์ล้วนแต่ว่าจะมี ตัดตรงตรงขอบผ้าหรือว่าตรงโบเนี่ยที่เป็นสีแดงนะครับ เนี่ยดูจากภาพ ต้นฉบับที่น้องๆใส่กันได้ นะครับก็ เขาก็จะห่อพลาสติกมาให้อย่างดีนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาชมน้องออกจากพลาสติกไปพร้อมกัน ว้าเป็นไง งามขนาดไหน แล้วท่าเป็นท่าที่น่ารักมากนะแต่ละคนจะมี action ท่าไม่เหมือนกัน อย่างของมิคุเนี่ยจะท่าคล้ายๆกับของน้องอิจิกะ นะครับแต่ว่าของน้องอิจิกะเนี่ยจะเป็นมือซ้ายยื่นยื่นแขนมาจับมือกันมัน <laughs> กับมิคุเนี่ยจะเป็นมือขวานะครับคล้ายๆ feel เหมือนประมาณว่า ยื่นนิ้วมาให้อะครับให้สวมแหวนมั่นนี่ครับ นี่ เธอจะแต่งกับฉันไหมนะครับ
แต่งครับ
จะบอกว่าชุดชิโรมุกุเนี่ยถ้าให้ผมเทียบเนี่ยตามวัฒนธรรมญี่ปุ่นก็คือเหมือนถ้าเปรียบเทียบเป็นก็คือเป็นชุดไทยนะครับที่เรามักจะแต่งกัน ตอนงานมั่น แต่ว่าพองานแต่งจริงก็จะเป็นชุดสากลครับ ซึ่งชุดชิโรมุกุเนี่ยก็จะเปรียบ เออจะเปรียบเสมือนเป็นช่วงที่น้องแต่งไว้สำหรับงานมั่นเขาถึงตั้งชื่อชุดว่า Blessing Departure นะครับก็คือเหมือนเตรียมตัวที่จะ ออกเดินทางอะไรอย่างเงี้ยครับ เตรียมตัวที่จะออกเดินทางของสาวๆทั้งห้าแล้ว ก็จะเดินทางไปเป็นเหมือนกับ โอเคก็คือจะออกจากความบริสุทธิ์นะครับไปเป็นเจ้าสาวของของเจ้าบ่าวอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือแบบที่มาของชุดมัน โอเคเดี๋ยวผมมาลองเสียบฐานดูก่อน จริงๆเขาผมได้ยินเสียงอีกเสียงหนึ่งที่คนพูดกันเยอะก็คือเขาบอกว่าชุดนี้ฐานจะใส่ยากครับแต่เนี้ยผมไม่เถียงนะผมว่าจริง แต่เอาตรงๆผมซีเรียสไหมผมไม่ครับเพราะว่าผมจะเป็นคนไม่ซีเรียสกับอะไรที่ มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆครับสิ่งที่มันสำคัญมากกว่าคือเขาทำตัว figure หรือตัวชุดเนี่ยได้งามแค่นั้นอ่ะ เราฟินละ ส่วนตัวฐานเนี่ยจะทำไม่ตรงเอาแบบเอออย่างน้อยน้องยืนได้ เนี่ย ขนาดพูดขนาดนี้นะครับยังใส่ฐานไม่ได้ <laughs> โอเคแต่ว่าชุดเนี้ยก็คือโอเคถ้าถ้าคุณจะบอกว่า เอ่อทำไมผมถึงไม่ซีเรียสกับโดยเฉพาะเรื่องชุดเนี้ยเราไม่ซีเรียสเรื่องฐานเพราะว่า คือน้องอ่ะเนี่ยอ่ะเราให้ดูงี้ก่อน คือน้องสามารถยืนได้โดยไม่ใช้ฐานนะ เพราะว่าเขาทำผ้าเป็นเป็นแบบระนาบมาอย่างนี้แล้วเนี่ยเหมือนที่ผมยืนให้ดูเมื่อกี้ อืม น้องแบบยืนได้สบายเลย นะครับ นี่สวยมาก แต่ว่า ยังไงเราก็ต้องอยากเสียบฐานไว้ก่อนเพราะว่าบางครั้งอ่ะเราน้องไปยืนอ่ะเดี๋ยวเรากลัวว่าปลายเสื้อหรืออะไรตรงนี้มันจะเลอะใช่ไหม โอเคงั้นเดี๋ยวยังไงผมขอหาทางใส่ฐานก่อน
Later.
โอเคครับก็หลังจากที่ ผมพยายามใส่ฐานมาแล้ว สักระยะหนึ่งนะครับก็ผลปรากฏว่า ให้น้องยืนบนฐานแล้วครับง่ายกว่า <laughs> นะครับก็ให้น้องยืนบนฐานไปเลยนี่สวยเลยได้ นี่ครับสวยงาม นะครับก็คิดว่าน่าจะง่ายกว่า สำหรับคนที่บอกว่าชุดเนี้ยฐานใส่ยากผมไม่เถียงแต่ถ้าบอกว่าไม่สวยเนี่ย เถียงแบบว่าขัดใจมามาดูชมความงามของน้องไปพร้อมกัน คลิปนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่สละเวลาของท่านเข้ามารับชมนะครับแต่ว่าอยากให้เป็นกำลังใจให้ผมอีกนิดนึงนะครับโดยการกดช่อง Subscribe นะครับช่อง Toysgotravel ไว้นะครับจะได้ ไว้สำหรับติดตามดูคลิปอัปเดตแกะกล่องใหม่ๆแบบนี้เรื่อยๆนะครับรวมถึง ไลฟ์สไตล์ต่างๆนะครับที่ผมจะมาเสิร์ฟเป็นคอนเทนต์ต่างๆให้ด้วยนะครับเกี่ยวกับโมเดลอนิเมะของเล่นต่างๆนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ